ค่ะนะครับขอมาเลยค่ะนะครับ ขอให้รวยครับนี่นะครับมีคนคอมเมนต์ด้วยนะครับ ขอให้รวยนะครับอืมตรงๆดีนะครับขอมาเลก็ขอแล้วนะครับขอดาวโจรก็ขอแล้วนะครับผมขอให้รวยเลยนะฮะ <laughs> โอเคเลยครับขอให้รวยก็ขอให้รวยนะครับขอทุกท่านรวยๆนะครับวันนี้นะครับเราจะหาค่าหมูนะครับหาค่าเนื้อหมูนะครับ เราจะซื้อเนื้อหมูโดยที่เราไม่รู้สึกว่ามันแพงเลยนะครับอีกต่อไปนะครับชอบสามหกค่ะนะครับยินดีด้วยอ่ะสามหกขอให้มานะครับนะถ้ามาสามหกเนี่ยรูดวิ่งเข้าสองตัวเลยนะครับ ถ้ามาสามหกเนี่ยรูดวิ่งเข้าสองตัวเลย นะครับ สวัสดีค่ะอาจารย์สวัสดีด้วยนะครับอ่ะตัวต่อไปนะครับ หกสี่ นะครับ สวัสดีค่ะนะครับสวัสดีด้วยนะครับสวัสดีทุกท่านด้วย นะฮะ วันนี้อยู่กับเพจหมอเดามิจูนะครับอย่าลืมกดไลค์กดถูกใจเพจไปด้วยนะครับบางคนนะครับเลขเข้านะฮะบางคนเลขเข้านะครับแล้วไปหาผมในกลุ่มนะครับบอกว่าเพจอาจารย์อยู่ไหนนะครับนะเพราะฉะนั้นให้กดถูกใจเพจไว้ด้วย นะครับเวลาเลขเข้ามาจะได้หาแนวทางไม่ยากนะครับ สวัสดีค่ะนะครับสวัสดีด้วยนะครับสวัสดีทุกท่านด้วยนะครับแชร์แล้วค่ะโอเคนะครับแชร์แล้วครับขอบคุณมากนะครับดาวโจรค่ะอาจารย์ดาวโจรปังๆนะครับเจอกันแน่นอนสามทุ่มนะครับกับรัฐบาลไทยนะครับคุณธนกันนะครับบอกว่ามาเลปังทุกวันค่ะนะครับมาเลมีมาให้เห็นแน่นอนนะครับสวัสดีค่ะอาจารย์กดเข้ากลุ่มไม่ได้ค่ะกดเข้าได้นะครับ สำหรับใครที่กดเข้ากลุ่มไม่ได้กดเข้าได้นะนะครับกดเข้าได้นะครับเนี่ยคนกดเข้ามาเยอะอยู่นะครับ เนี่ยนะครับทุกท่านก็จะมีคนกดเข้ามาเรื่อยๆนะครับ เนี่ยกดเข้าได้นะครับนะก่อนที่ผมจะปิดไลฟ์นะครับก่อนที่ผมจะจบไลฟ์นะครับสำหรับใครที่ยังไม่ได้เข้ากลุ่มนะครับ ได้ลาวงวดที่แล้วค่ะนะครับยินดีด้วยนะครับใครที่ยังไม่ได้เข้ากลุ่มนะครับก็ผมประกาศรอบสุดท้ายนะครับก่อนจะจบไลฟ์นะครับผมก็จะให้แคปมาเลยนะครับแล้วก็นะครับ แล้วก็จะจบไลฟ์แล้วก็จะปิดลิงก์ทันทีนะครับใครที่ยังไม่ได้เข้ากลุ่มนะครับให้รีบกดเข้ากลุ่มได้เลยนะครับใครที่มาใหม่นะครับแล้วยังไม่ได้เข้ากลุ่มเวลาผมมีแนวทางผมไม่ว่างไลฟ์ผมก็จะวางไว้ให้ในนี้นะครับเวลาผมมีแนวทางผมไม่ได้ไลฟ์นะครับผมก็จะวางแนวทางไว้ในกลุ่มนี้เท่านั้นนะครับเพราะฉะนั้นใครที่ยังไม่ได้เข้าใครที่อยากได้แนวทางกดลิงก์ที่ผมปักหมุดไว้เลย นะครับนะตามนี้นะครับลาววันนี้ขอปังๆเต็มๆนะครับบ้านอุ้มทองอยู่กลุ่มอาจารย์ไหมคะอยู่กลุ่มนะครับกลุ่มไหนที่มีแนวทางผมนะครับผมดูแลทั้งหมดส่วนใครที่ผมเปิดให้เข้ากลุ่มในผ่านไลฟ์สดนี้นะครับ นะผ่านไลฟ์สดนี้ผมดูแลทั้งหมดนะครับใครที่เข้ากลุ่มผม นะตามนี้นะครับสวัสดีค่ะขอให้มาค่ะสามหกชอบเหมือนกันนะครับขอให้มานะครับผมชอบมากนะครับตัวต่อไปนะครับ หกเจ็ดนะครับ นะนะครับ หนูเข้าไม่ได้ค่ะอาจารย์นะครับ ขอดาวโจรค่ะอาจารย์ดาวโจรเจอกันสามทุ่มนะครับ <coughs> หนูเข้าไม่ได้ค่ะกดเข้าได้นะครับกดลิงก์ที่ผมปักหมุดไว้กดเข้าได้นะครับคนกดเข้ามาอยู่นะครับตอนนี้ก็เข้ามานะครับได้งวดได้ดาวงวดที่แล้วยี่สิบบาทค่ะอาจารย์นะครับขอให้แตกตัวเจาะค่ะนะครับขอให้มานะครับวันนี้นะครับ นะสวัสดีค่ะมาช้าดีกว่าไม่มานะครับยังทันอยู่นะครับขอให้รวยวันนี้ค่ะอาจารย์จะได้ค่าเนื้อหมูทางนี้แพงมากนะครับสองร้อยสิบบาท นะครับ เราจะซื้อเนื้อหมูโดยที่เราไม่รู้สึกว่ามันแพงอีกต่อไปนะครับขอให้ทุกท่านได้ รับทรัพย์กันวันนี้ นะครับ เหมือนเดิมนะครับอันนี้เป็นแค่แนวทางเท่านั้นนะครับโปรดใช้วิจารณญาณด้วยนะครับทุกท่านนะอ่ะผมให้แคปก่อนนะครับ <coughs> อ่ะนะครับ ใคร แคปแล้วนะครับ หกสอง หกสี่ตรงกับอาจารย์เสกเลยค่ะนะครับน่าจะตรงกันนะครับแสดงว่าการันตีแล้วนะครับบางวันง่วงมากจะนอนก็เสียดายต้องรอดาวเพราะอต้องตื่นตีสี่ไปทำงานแต่เช้าก็ได้ทำบุญต่อบุญค่ะนะครับอือหือสุดยอดมากนะครับขอค่ากับข้าวกับอาจารย์สวัสดี สามพันสองร้อย ท่านด้วยนะครับใครเข้ามาแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับใครนะครับที่ยังไม่ได้เข้ากลุ่มผมนะครับก่อนที่ผมจะจบไลฟ์นะนะครับกดลิงก์ที่ผมปักหมุดไว้ด้านล่างนะครับใครแคปแล้วพิมพ์หนึ่งให้ผมดีมาเลยนะครับ ขอทุนไปชนไก่หน่อยค่ะ <laughs> ไปชนไก่นะครับอ่ะนะครับอย่าลืมนะครับ ใครแคปแล้วพิมพ์หนึ่งให้ผมจีนะฮะ